45 ปีที่แล้วนะครับบขส.หมอชิดเก่านะครับปัจจุบันรื้อทิ้งไปแล้วนะครับแล้วย้ายไปเป็นหมอชิด2 สองคนนี้มารอขึ้นรถเมล์นะครับ เห็นไหมครับรถเมล์วิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ที่มองเห็นฝั่งนู้นคือสวนจตุจักรนะครับ แล้วก็ จะขึ้นรถไปสนามหลวงนะครับตามเนื้อเรื่องนะครับ สองแถวมาขึ้นแล้วครับ เป็นนี่จากหนังเรื่องเป๋อจอมเปิ่นที่ออกฉายในปี 2523 ครับคุณรองขมูลคดี ขึ้นไปแล้วนะครับ นี่คือท้องสนามหลวงนะครับวัดพระแก้วนะครับถ่ายมุมสูงนะครับเห็นรถเมล์สมัยนั้นยังมีตลาดนัดท้องสนามหลวงอยู่นะครับ รถเมล์ที่จะเห็นนะครับก็คือรถเมล์สาย 33 นะครับต้องค่อยๆดูนะครับนี่ครับต้องหยุดภาพนิ่งให้ดูครับ จอดรอรับคนที่สนามหลวงนะครับจะไปปทุมธานี แล้วก็ สองคนนี้ก็จะเดินไปหาเพื่อนนะครับเดี๋ยวตัดออก นี่คือฝั่งศาลฎีกานะครับ แล้วก็มาดูคนรอรถเมล์นะครับรถเมล์ที่จะเข้าป้ายมาคือรถเมล์สาย 73 นะครับดินแดงสะพานพุทธนะครับ รถเมล์เข้าป้ายสมัยแต่ก่อนนั้น รถไม่มีพัดลมนะครับแล้วก็โหนกันอย่างนี้จริงๆเลยนะครับ สมัยนี้เขาไม่ให้โหนแล้วนะครับเห็นคนขึ้นนะครับแต่ไม่เห็นคน <laughs> เป็นมุกของหนังนะครับ แล้วก็ข้างบนนิดหนึ่งนะครับนี่คือข้างบนรถเมล์สาย 73 มีคนเบียด ต่างคนต่างว่ากันเองนะครับ จริงๆคือตัวละคร3คนเขา หายตัวได้นะครับเป็นมนุษย์ล่องหนนะครับขึ้นไป ก็เลยต้องไปเฉี่ยวเรียกอะไรไปเฉี่ยวไปชนคน บนรถ คนนี้สุภาพบุรุษครับ หลับเพิ่งตื่นเห็นผู้หญิงมอง หลับต่อ เกรงใจครับลุกให้ผู้หญิงนั่งครับ เพราะผู้หญิงจะนั่งแล้วครับคอยดูนะครับ <laughs> ขอบคุณค่ะ อุ๊ยคือนั่งทับคนอื่นนะครับ <laughs> นั่งทับตัวตลก3ตัวที่หายตัวได้นะครับตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็เอ๊ะมีใครมาสะกิดนะจริงๆตัวตลก3ตัวที่หายตัวนั่นแหละครับเขาสะกิดนะครับ เป็นมุกในหนังเรื่องเป๋อจอมเปิ่นนะครับถ่ายบนรถเมล์สาย 73 สมัยนั้นกับสมัยนี้โหนกันจริงๆนะครับแบบนี้แหละครับ นี่ครับรถจอดแล้วครับสาย 73 ผมก็เคยโหนอย่างนี้นะครับสมัยที่มาเรียนราม ถ้าไม่โหนนี่มันไม่เท่นะครับสมัยก่อน ต้องโหนจริงๆนะครับไม่งั้นก็จะไปไม่ทันนะครับรถมันมีน้อยนะครับสมัยก่อน ลงจากรถมาแล้วนะครับรถเมล์ก็ไปต่อนะครับนี่คือสภาพชีวิตจริงๆเมื่อปี 2523 นะครับจากรถเมล์สาย 73